สวัสดีนะคะวันนี้มาอยู่กับน้องตองอีกแล้วนะคะ
แล้วทำไมทีแรกแม่จะ แม่จะหนูไปต่อรองราคาต่อทำไม
วันนี้
แล้วให้เบอร์ลูกสาวเขาคนที่ซื้อของพี่อะ
น้องตองก็ มาเล่นเซิร์ฟกันนะคะเอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟ
แม่คุยกับพ่อแม่เขาก็ได้ให้ครูโทรไปคุยเจ้าของที่ที่กรุงเทพอะแล้วให้หนูนัดเจอให้หนูนัดคุยกันทำไม
เป็นของน้องตองนี่แหละ ก็
อะไรเงี้ยให้หนูไปรับไปส่งเขาทำไมทั้งไปรับทั้งไปส่งให้หนูเปลืองค่าน้ำมัน
น้องตองก็บอกคนอื่นแล้วเนาะ ก็ให้ของไปเยอะแยะแล้ว
ให้หนูติดต่อไปแน่หน้าทำไมแม่จะไม่ให้ค่าที่เลยหนูเลยเลยหนูไม่ใช่ว่าหนูอยากได้แล้วนะ
เหรอ แอดผมรอนานนะ อัดแล้ว
แม่บอกว่าพี่พี่บาก็ไม่ได้
ก็น้องตองจะเตือนนะคะ
แล้วพี่บาเขาได้อะไรบ้าง
ถ้าเป็นเซิร์ฟของตอง
เขาได้ไปยกผู้หญิงโดนน้ำเกี่ยวแข้งขาหลายแบบหนูไหม รู้เปล่าใช่ปะ
น้องตองก็อัดแล้วนะคะ
ไอ้เราอยากได้ตังค์หนูไม่อยากได้ตังค์ของแม่หรอก
นี่
แต่ว่าหนูอยากยืมตังค์แม่แค่แสน บาท
ก็
บาท
แบงก์ก็มาอีกแล้วแกก็สนนะ
วัวแม่ตัว 3-4 แม่ให้วัวให้
ฟิมมี่ก็ไม่มานะคะ
ตังค์ที่
ผลตอบแทนนะ
ครูบาก็น้อย
มันไม่มีอะไรเล
บาก็แสน นำบาก็ล้าน
ย มันไม่มีอะไรเลย
อะไรของแม่ แม่ แล้วแม่ทำกับ
ร้องจริงนะเนี่ยเราเล่น ไม่ใช่ มัวแล้ว คนอย่างตอง คำว่าร้องนี่มีทุกวัน เราเล่นไม่ใช่ มัวแล้ว ใครจะมีทุกวันคะ
อีก
นั้นต้องไม่ใช่คนอ่อนแอนะคะ
กูก็ทำใจดี
แต่ถ้าเกี่ยวกับไมค์ครับนี่ที่หนึ่งนะคะ อ่อนแอ นั้นเราอ่อนแอ
แต่เวลาที่กูนั่งคนเดียว
ระดับไมค์คราฟ นะ คุณแบงค์คะจีบลูกปังมาแล้ว ก็รอคนอื่นมา ไม่มีคนมาเลย ก็มีแค่นิดหนึ่งนะคะ
ใจนะมันแบบ กูจากวันนี้กูเรียนขาแตกขาแบบยกขึ้นจากกระป๋อง
เราช่องอะไร
แบบ
เขียนกันนะคะ
ไม่เคยมีใครช่วย ทั้งจอดทั้งเสียงแรง
O N G
แล้วก็อะไรจะขาย จะขายได้ไงอ่ะชื่อมันกูต้องลงไปโอน
T จุด ไป
เนี่ยกูลงไปโอนกูต้องเสียค่าน้ำมันกูต้องเสียเวลาแต่งหน้าแต่งตัวเปลืองค่าน้ำมันไปโอนให้เขาอีกใช่ไหม
จุดกันนะ ฮะ
แล้วกูก็เลยโบลงไปว่าโอเคได้ไปโอนให้ไปโอนให้แต่ไม่ต้องมีอะไรมายุ่งเกี่ยวเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวพอไอ้ไม้ไอ้พวกนี้มี
จุบ อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยที่ถึงก็จะเห็นน้องต่อเนาะ แต่ตอนนั้นน่ะ
บางบาพี่โบ๊ทพี่เล็กไอ้ส้มไอ้แจ๊ทุกคน
ก็ ตอนที่เข้ามาคนแรกเลยมันก็เข้ามานะ
อ่าน เฟซของกู แล้วมันก็ต้องเป็นสองหัวมันไปบอกไปเนี่ยบ้านอีพี่โบ๊ทก็ไปโทรหาแม่กูแล้วไอ้รักมันพูดอย่างนี้
นี่ก็จะเป็นบ้านกากกากกาก ไม่ จุบ น้องตองก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยตอนนี้ไม่
ตอนแรกแม่พูดทำไมว่า
ได้ทำอะไรเลยนะคะ
เดี๋ยวแม่จะให้ตังค์
ก็อาจจะเสียงดังๆนะ
ถ้าแม่ขายได้พอเป็นชื่อกูแล้วค่าแรงค่าน้ำมันของกูแม่ไม่ได้ให้กู
อะไรเนี่ย ฮะ แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอ่ะสร้างบ้านแป๊บเดี๋ยวมาเจอกันตอนเสร็จแล้ว
คนละครึ่ง แต่แม่ไม่ได้ให้
มาต่อกันเลยนะ
น้องตอง หนูไม่ทำแล้ว
น้องตองอัดอยู่
เออใช่ใช่ใช่
ก็มีคนเข้ามานะ ก็ แหลกมาก ไม่ต้องขอจีนนะ จีนกับเฮ้ยเธอดิ
เนี่ย มีมาอีกนะแต่มาแตก
เดี๋ยวเตะเลย เฮ้ย
เฮ้ยหยกแม่งแบบโคตรนิ่งเลยแบบหน้าแบบมันนิ่งมากเลยนะเว้ย
อือฮึ น้องตองก็
ที่บ้านแม่ไม่เห็นได้อะกลับมาเลย
เฮ้ยบ้านสวยนี่ก็เป็นคนช่วยน้องตองนะคะ น้องตองก็จะช่วยกลับ
แต่มันติดตัวไม่เห็น เอาผ้าปิดจมูกวะน้องตองผ้าปิดจมูกต่ออยู่ในกระเป๋าหรือเปล่าคะ
ช่วยเขากลับ ไม่รู้ค่ะ
อ่ะกระเป๋าเนี่ยมีปะ อ๋อแม่วางบนโต๊ะอยู่ข้างน้องตองไปไว้ตรงไหนอะลูกแม่ต้องยืม
แอดครับ แป๊บนึง
มันอยู่ในห้องยากันจมูกหรืออะไร
อัดอยู่ อัดคลิปอยู่ แหลก แหลกมาก เฮ้ยแหลกเกิน
เออมันก็เปิดก่อนให้ได้ไอ้มาร์ค
แล้วดูหนาน้องตอง
มันล่าไอ้มาร์ค
นี่นะ
ไอ้หยก
คนเขา
อ้าว
ก็เอะอะ
ไอ้นิกมันบอกว่า
พระเจ้า
พี่มาร์คดีกว่านะ
ไอ้นี่เว้ยเราอยากเป็นแบบป้าว่ะ
ใครบอกกันนะ
มึงแน่ใจป่ะว่าอยากเป็นแบบ
อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเพราะไม่สบายไอ้คนที่แบบ
อย่าเห็นแค่ภายนอก ไอ้ที่ไม่เห็นแค่ภายนอกไง
ใครว่า
ก็เหมือนอีสุไงอยากเป็นแบบต้า
ใครว่า
ไอ้นิกไม่อยากเป็นแบบต้าอีกแล้ว
อ่าฮะ ได้แล้วกันนะ ได้
เธอเปิดปีมาด้วยเหรอ อยากเปิดปีมาก็
น้องโอ้ไก่น้อย แงวใครมีกระจกบ้างขอหน่อย ขอเหรอ
อะไรอ่ะมันไม่อยากเป็นแบบต้าเพราะเวลาต้าเข้าไปอ่านอย่างเงี้ยมันก็เด้งขึ้น
แป๊บ
แต่ก่อนมันสนิทกันใช่ไหม
เด้งขึ้น
แอดก็ น้องตองก็จะช่วยเหลือคนไป
ไม่สนิทกันนะ
ตามที่แอดจะทำได้ ฮ่าฮ่าฮ่า โคตรแย่ เฮ้ยขอสามาน ขอสามาน จึ๊บจึ๊บจึ๊บไอ้หก ค่ะ
เออ
เฮ้ย อย่ามาพันยา พระเจ้า อะไร จึ๊บ เนี่ยสายก็ให้เขาไปเผาเอง <laughs> โคตรแย่ เอ๊ะหยุดไหม โอ้ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก อัด คลิป อยู่
ไอ้เล็กก็คือคนเสื้อขาวที่นั่งข้างๆไอ้พิงกี้คนคือ
นะ คะ เติมให้
ไอ้เล็กมันบอกว่ามันอยากเป็น
<laughs> ตลกแป๊บ
<laughs> อยากเป็นเหมือนกูแล้วกูนั่งร้องไห้อย่างเงี้ยไอ้เล็ก
ไม่เป็นไรด้วยงอ ไอ้ยะ นี่ก็คือชมหน้าที่ ไม่อายใครเลยอ่ะ
เล็กไม่เห็นตากูสักทีงานปาร์ตี้มึงก็ตา
มันก็ไม่ควรอายนะ น้องต่อเล่นนะเราก็ลงนะ
เดี๋ยวเห็นว่าที่มึงเข้ามาแล้วว่ากูอยากเป็นเหมือนตาว่ะ
เฮ้ยรักรักรัก ไอ้บ้าเอ้ย
แล้วกูจะพิมพ์กลับไปว่าไง
สกินนี่อีกแล้วเหรอ ไอ้รัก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 หกคนเต็มค่ะ ใครวะ จ้ะ
กูอยากพิมพ์ไปว่ามึงอย่าเห็นมึงเห็นแค่เบื้องหน้าพอเบื้องหลังของ มันก็ไม่ได้ดีที่มึงเห็นนะ
จ้อย จิ๊บ
มันเห็นตายิ้ม้ได้พูดได้คุยได้มันก็น่ามีความสุขแล้ว
โอ ยบ้านใครก็ไม่รู้ นี่อยากทำลายไหม ไอ้ก็นี่ก็ กากมากแต่เขาเล่นกันมากมาก เล่นโคตรเยอะ เล่นประมาณ 4-5 เซิร์ฟ เอ๊ะ เออ ดีไง
มีคนพูดว่า
แย่ว่ะใครทำป้า
ชีวิตต้าแลไม่เคยมีความสุขและครอบครัวอบอุ่น
ว้า
เพราะว่ามี
เฮ้ยอะเจ็บ
ส่วนใหญ่ที่บ้านส่วนใหญ่ก็เจกับน้อยพี่โบพี่เล็กอะไรเงี้ยลูกๆหลานๆอะ
ไอ้ไม่ได้เจ็บ พูดผิด
ไปรวมตัวอย่างมีน้องปุ๊มีส้มมีแจ๊คมีพี่โบพี่เล็กแม้แต่พี่โบพี่เล็กเป็นแค่หลาน ก็ยังมาบ้านแม่มีนะอ้วนมีต้นมีต้อมมีตั้มอะไรเงี้ย นี่ต้นกับต้มก็ต้นกับต้อมก็ไปนะพวกเจพวกอะไรเงี้ยก็ไป พี่โบพี่เล็กเป็นเคยเป็นสะใภ้มาหมดเลยเห็นปะ พี่เคยพี่บาอะไรเงี้ยไปหมด แต่
งัว
จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีความสุขแบบที่คนอื่นเขาพูด
งัว ดูกัน ปกป้องสิ่งของเลเวลห้ามการต่อสู้ เกะ จบจบ ไม่หนึ่งนะเดี๋ยวมา
แต่ฟอนตลกอะ
ก็มาจบคลิปกันตรงนี้นะ
ค่าแท้เรียกพี่เลย
คะ
นี่ก็ไอดีไอแมนก็ฟอนตลก
ก็ มาก็เล่น
ขนาดตาแท้
ได้
รู้ไหมนะถ้าไอแมนกับไอวักลำดีๆป้าเนี่ยมันเข้ามาชุดนั้นชุดนี้สวย
ชอบเล่นมาครับนะคะเนี่ย ก็เห็นบ่อยๆเนาะ
ตาลงรูปมึงต่อตาก็ลงชุดได้ไง
เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใคร
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
เดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยวเปิดได้เปล่า
ให้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย